มันเดียวไป
กินไปน้อยนั่นนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจแต่คน
เหลือไม่นานอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เคยเราอะไร มันเคยว่า วันนี้มันได้ตัวไป มันไม่อยู่
อะไร
ดูเตรียมดูไม่รู้อยู่ว่าจะถุงมาเข้าไม่ได้คิด
อะไรนั่น ดู เดี๋ยวแต่ละบาทตอนมาเอาเอามาไปแต่ยางมันดี
อะไรวะ
ลุงนันบอกว่าไอเราไป
ขึ้นสูงเลย
ที่ได้ก็ได้ลูกจะได้บ้านจะช่วยดี
ทำมาแต่มัน ไม่ได้โยนบูน
ไอ้เรื่องตอน
ที่มันจะได้หลายบ้าน
ว่าหลายร้อย
เรียนที่ไหนแต่ว่าเฮ้ยไม่ให้
ไม่ไม่ได้ ฉันไม่ป่วยเลย
แต่มันไม่เคยดูตาพานตีหัว
ลบประเทศเลยที่ลบประเทศอยู่ไม่ได้จ่ายไม่
วันนี้มันมีทุกคืนนะซอส
เล่าก็จะได้กิน ไม่ไม่
กลางคืนก็มีทุกวัน
เนี่ยตังว่าคนกินเหล้าที่
กินตับกินตับ โอ้ ไปทำของเก่าได้ยี่สิบบาท
ไม่มีความรู้เลย ก็ยั่งจนนั้นคุณเดียวตัวนี้ยั่งเก็บเอง
แต่วันก่อน
ก็ยั่งอันเดียว
ไปเออยั่งเยี่ยมเก็บเองอยู่แต่ว่ามัน
ได้หนึ่งร้อย แต่วันนี้ได้เยอะ
ได้เลย โรงเรียนอยู่กัน
คำมันได้ไปแทบกดรัง แต่ไม่หยุดทำงานอะไร
อ๋อมันแต่ลูกยิงเลยนะ เออ
ทำมันทำไมเสือ
ต้องวน
สอนใจ
นี่ประมาณเป็นนะต่อไปประเทศไทย
ไม่สนใจคอยบอกหน่อยครับ
ประมาโรฮิงญา
ถึงที่เราไปได้
เออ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 
วันเดี๋ยวมันจับไปนะเข้าอยู่
เออทำไม
ใช่ มันใต้เรือประมาเป็นเนี่ย
อาชีพหาย
ต่อไปนายกรัฐมนตรีก็คือประมา
ยังกันแล้วไอ้เดี๋ยวว่าก็นี่เดี๋ยวก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นประมาณไอ้นี่จังหวัดอะไรเดี๋ยวนี้มัน
คุณที่นู่นยังมึงรู้อันตภัณฑ์ไม่ใช่ยังเลย ท่อดังแล้วมันไม่ดังไอ้เว้ย
เอ๊เดี๋ยวว่าบุญเป็นบุญมัน
พอบิดรถแล้วได้แล้ว
ตามนักก็ไม่ได้ดิ
นี่นี่นั่นไหม แต่คุณบอกว่ามันไม่ใช่หมู
เรื่องมา
ไอ้โซ่ไอ้นู่นเนี่ยไอ้
เด้งหมูเด้ง หมูเด้งอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาเลย
ไอ้เริ่มเริ่มไอ้รูมไอ้ไรไอ้วันรูมไอ้
อยากกินมันยุ่ม
เออไอ้นั่นลูกถึงไอ้ร้อยมัน
อันนี้
อยู่ที่บ้านมันนะหูทีว่า
เอาหลง
เยี่ยมไหม
แต่ว่าร้องเพลง
ไม่จ่ายอย่างอีกคนหนึ่งคุณอยู่ในวันลั่นจัดใจแต่ว่าเอาใจประมาณ ถึงมันว่าต้อง สร้างขายผู้หญิงคอยแต่ที่มาไอ้บัตรตามที่มันเลยมันนึกว่ารู้
แต่สมานี่ของมันไม่เคย มันไม่ทำหาก
มัน
ที่เขาร่วมจ่าใจประมาทเลย
ถ้าจะได้ได้เบียบถ้าว่าร่วมชาติได้เบียบในแรงขาเร่งมันไม่เป็น
อยู่แล้วมั้ง ไม่รู้แล้วไหม
แต่มาผมเลยขาเร่งยกมาโตมาที่โรงงาน
ไอ้ควายมึงไม่คุย
เออมันต้องพวกไฟฟ้าได้ผลทีนี้ตรงงานที่เดี๋ยวที่รู้เลยกันนั่นกันนั้น
คุงคางคุงคางคางคุคางคุคางคุไอ้มันให้ตายแซ่แซ
อืมไม่ถึงไอ้ไอ้นู้นยังไม่ถึงที่อ่ะ
่ แถวแม่
แล้ว
น้องเป็นจีนแต่อะไร
อ๋อ
โดยเนี่ยโลกเลย
ใส่ นกคุมดีนกคุมดีบินทาง
ผมตั้งหัวมันยิงยิง
นั่น
ไปไกล
ร่างกันเลย
เออมันตะบูเลยเออ
เอามาไหม
ได้ได้อยู่วินเนี่ยทำ
ไอ้รู้ว่างเลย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 
ก็ยาม
อันเดียวถึงไงล่ะมี
กินข้าวแกงไม่ได้
ถึงไงล่ะมี คือมาป่วยป่วยบอกมา
อะไร มั่งแต่มันขอน
มันโทษไป
มามันไม่
ดอกไม้ที่เราผูกไว
เออนะมึงมาดู ลูกดัง
มันไม่ใช่ปักเรือก้อง
้ จันได้
มันจึงได้ ตั้งแล้วโปโลเกต
ไม่ได้คิดอืม